วัสดีครับทุกคนตอนนี้มาพบกับช่องแม่แนนลีโอนะ
แล้วเธอก็เดินเข้ามาด้วยดวงตาที่ฉันหวั่น น้ำตาที่ไหลหลั่ง มันลบล้างความหลัง แล้วเธอกลับเดินหลับตามาได้รักที่ต้องการ บทบาทของฉันคือใครฉันไม่เข้าใจ อย่ามาทำฉันเลย
ครับ อ่ะวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาใช้ชีวิต สีเขียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับทุกคนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราเล่น map อะไรอยู่ตอนนี้เราเล่น map บรุคฮาเวน อาร์ พี นะครับเกม Roblox นะ อ่ะ เราปักเราปักแอปไว้ให้ด้านล่างนะครับนี่ด้านล่างซ้ายมือเลยทุกคนสามารถไปดูได้นะ อ่ะ เดี๋ยว เราจะไปสร้างบ้านกันก่อนเลยสรุปคือเราสร้างบ้านไว้แล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราว่าเราจะลบรถไปก่อนนะครับทุกคน อ่ะเราเอาจักรยาน ไอ้นี่ไปนะครับทุกคนสี่เฮ้ยสองล้อของเรา สองล้อคู่ใจ เวลาระยะอุ้ยสิบห้าสูงสุดแค่ยี่สิบห้า อันนี้นะคะทุกคน คือบ้านที่เราสร้างเอาไว้ข้างนอกอ่ะอาจจะเป็นสี สีและสีม้าค่ะแต่ว่าเข้ามาข้างในจะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้นะมีห้องอันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อห้องอาบน้ำอันนี้ห้องส้วม โอ้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไว้เลยนะครับนี่ ก็คือดีมากเลยนะครับข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำนะ มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับทุกคนตู้เซฟ ปกติในบ้านหลังนี้ไม่มีตู้เซฟนะคะแต่ว่าเขาเจ้าของบรุคฮาเว่นอะ สร้างใหม่นะครับก็คือซึ่งเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะ นี่เราจะพาทัวร์บ้าน แต่เราจะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงน้องกันนะคะทุกคน เฮ้ยที่นี่มันสามารถก่อไฟได้ไหม ถ้าก่อได้นี่ดีเลยนะ อ่ะปะเดี๋ยวเราออกการไปใช้ชีวิตข้างนอก อ่ะ เราจะใช้ชีวิตเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึง บ่ายโมงของกลางคืนนะครับทุกคน เอ้ยหรือว่าตีหนึ่งนั่นแหละเอ้ยหรือว่ายังไงดี เออ งั้นเช้าของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับทุกคนไม่เป็นไรขอเป็นเช้าของวันพรุ่งนี้เราจะขับรถนะครับ พาไปที่สถานที่เป็นสถานที่ที่มันเป็นสีเขียวนะครับ อันที่เราเจอก็แรกเลยนะครับทุกคนเห็นไหม โอ๊ย รถเบคอน นะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมน่ะ ที่มันเป็นสีเขียวสีเขียวพาเทลอ่ะ อ่ะนะไป ชื่อเลย อันนี้ก็ได้นะทุกคนนี่ ได้เลยสีเขียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ อันนี้เข้ามาเขาก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนี่สีเขียว สีขวย อุ้ยทุกคน ทุกคนรู้จักวงบัสใครบ้างอ่ะแล้วทุกคนเป็นแฟนชานใคร ส่วนเราเหรอแฟนชานเอิ่มชุติวัฒน์กับ อชิรกรแต่ถ้าอีกสักคนก็ อีกสักสองคนก็ประมาณใครวะพีมวัสุแล้วก็ไทยเชียนนท์นะคะแล้วก็ เลิฟเลิฟนะฮะ ฟิล อ่ะลงน้ำนะ ชิวอ่ะเดี๋ยวเราจะ อันรถคันนี้เร็วมากเลยนะคะทุกคน เราควบคุมไม่อยู่ เดี๋ยวไหนอะ เรามาทางนี้ได้เลยเหรอ เรามาทางนี้คืออันนี้ได้เลยเหรอ อ๋อเป็นริมชายหาดเป็นทะเล และนั้นไม่ใช่ทะเลเหรอ อ่ะอันนี้นะคะตรงนี้นะมีสีขาวมีสีเขียวเต็มเลยนะ ธรรมชงธรรมชาตินะคะ แต่จะเข้ายากกันฟิว รถหายเรียบร้อย รถคันนี้เร็วมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปไหนดีทางนี้แล้วกัน จำทางกลับบ้านได้อยู่ คนที่สร้างอ่ะ คนที่สร้างเกม Brookhaven เนี้ยเป็นเกียรติมากเลยนะคะทุกคน ที่ให้เราสามารถ ที่ทำให้พวกเราสามารถเข้ามาเล่นเกมนี้แบบได้แบบเพลินๆแบบไม่มีคนไม่มี แบบบีซ้อมไว้ก่อนนะว่าถ้าเราเกิดเราอยู่บ้านแล้วเราจะเป็นยังไงอันนี้นะคะเป็นตัวเล่น ให้เราได้เลยนะครับ นี่นะสนามบินเข้ามาดูที่สนามบินก่อน ทุกคนเราอยากไปบินอะ โหลดกระเป๋ายังไงอะ เดี๋ยวเราขอกระเป๋าก่อนนะหากระเป๋าก่อน กระเป๋าเดินทางอยู่ไหนนะคะกระเป๋าเดินทางอยู่นี่ไง เราต้องทำยังไงไม่เคยทำ โหลดกระเป๋าไว้นี่เหรอ หรือว่าไงอ๋อเขามีกระเป๋า ให้เราเอากระเป๋าว่ากระเป๋าไว้แล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ เดินไปขึ้นสนามบินตรงนี้ เราจำได้แค่ตอนเก่าอะตอนใหม่เรายังไม่เคยรู้จักนะครับทุกคน อ่ะถึงสนามบินแล้ว ถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนี่ มา เดี๋ยวเราจะเข้ากันนะคะทุกคน ดูกันนะว่าผ่านไหม ถ้าเรากระเป๋าเข้าไปด้วยจะผ่านไหมอะ ผ่านอยู่ดี เราต้องเข้าทางนู้นได้อย่างเดียวนะคะเพราะอันนี้มันกั้นเอาไว้เห็นไหม เห็นไหม มันกั้นเอาไว้เราก็ต้องออกได้แค่ทางนี้อย่างเดียว ทางที่มันพี่เลยมันไม่ให้เอาออกนะครับ อ๋อตอนนี้ก็คือแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวมาเราจะไปเปย์สาวกันนะคะทุกคน เปย์เงินจะเปย์เงิน เปย์เงิน มา เดี๋ยวเราจะ เข้าไปซื้อของกันนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนเงินก็เป็นสีเขียวนี่หว่าลืมนึกเลย เอามา ซื้อแอปเปิลเขียว แล้วก็มีอะไรอีกอะ โอ้มีไอ้นี่อีกอันนี้ซื้อได้ไหมไม่ได้ อันนี้ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้โอ้ย มีอะไรซื้อได้บ้างเนี่ยซื้อได้แค่แอปเปิลเขียวโอ้ยจะบ้าตาย เอาแอปเปิลเขียวไปไว้ใน item ก็ได้แล้ว วิลืมจ่ายตังค์ นี่นะฉันจ่ายตังค์แล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีตำรวจกัน นั่งรถจักรยานคู่ใจไปก่อนด้วยเฮ้ยทุกคนหรือว่าเราจะเปลี่ยนบ้านกันดีอุ้ยเผื่อมานั่งรถเขาอีก มาดูกันนะคะ แต่จะมาดูอะไรให้ทาย ใช่ครับมาดูกล้องวงจรปิด อันนี้นะ ทุกคน ธนาคารมันเป็นสีเขียวใช่ไหม เดี๋ยวจะไปธนาคารกัน จะทำอะไรเหรอ ถามให้โง่ๆไป ไปปล้นเงินธนาคารครับทุกคน แล้วต้องมีคีย์การ์ดด้วยนะ อุ้ยเลยแล้วเลยแล้ว โอ้ย มัวแต่หาระเบิด เอ้า ทีนี้มาถึงไหนโทรศัพท์เรากากนะคะทุกคน ก็ขอประทานอภัยด้วย นะ แล้วเราปั่นจักรยานแบบล่องหนอะว้าว แล้วไม่มีบัตรเครดิตนะ ขออัพโหลด เอ้ย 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 น่าตกมากเลยอะทุกคนโทรศัพท์เราอะเป็นไรไม่รู้อ่ะ เข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นไร กะว่าจะเอาเงินสักหน่อยถอดไม่ได้เฉยเลย อันนี้ก็กดไม่ได้อีกแล้วเข้าสนามบินยังไงเราจะเข้าอันนี้เป็นไงเอามาเฉยเลยทีนี้ กดเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลบเงินออกก่อน เอามา กดเงินกัน เงินออกมาแล้วนะ แล้วก็เขตแล้วจากนั้นเอานี้ออก แต่จะให้คีย์การ์ด โอเคได้แล้ว ทุกคน อย่าไปบอกตำรวจนะอันเนี้ย อยากไปแช่ในไฟนี้มากเลยอะ อ๋อครับใครจะอยู่ล่ะ มา ทุกคน ต่อมาเราทำอะไรกันต่อดี <laughs> มา เราทำอะไรกันต่อดีไม่มีอะไรทำเลย อ่ะรู้แล้ว เราจะนั่งรถพาทุกคนเที่ยวนะครับ เที่ยวรอบเมืองเลย เดี๋ยวเราขอไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย